สวัสดีครับ ก็หลังจากรู้จักคลิปที่แล้วของผมก็ SEO Spy Card นะครับ ก็ไว้เช็ค backlink นะฮะ ซึ่ง backlink สำคัญยังไง หลายท่านก็ทราบดีแล้ว ตรงนี้ผมจะไม่บอก basic ละกัน แต่ว่าถ้าคนที่ยังไม่รู้ว่า backlink สำคัญยังไง ก็คือผมมีคลาสของผมอยู่นะครับ ซึ่งคลาสเนี้ยก็จะสอนคุณตั้งแต่ถ้าคุณไม่รู้เรื่อง SEO นะ ก็จะสอนคุณตั้งแต่ basic เลยนะครับ สอนตั้งแต่ basic จนเป็นเลยนะครับ ซึ่งจะสอนจริงๆ backlink มันเป็นส่วนหนึ่งของ SEO เป็นส่วนย่อยแค่นั้นแหละนะฮะ ก็อยู่ใน part ของ Off Page นะครับ ตรงนี้ถ้าคุณอยากเรียนลึกก็มาเรียนได้ ผมมีสองคลาสก็คือ Beginner นะฮะสำหรับสอนจนเป็นแล้วก็อ่า Advanced ไปนะครับ ชื่อ GoPro นะครับ โอเค หลังจากรู้จัก SEO Spy Guide กันไปแล้วนะฮะ ซึ่งอันนั้นรู้สึกว่าจะมีข้อจำกัดตรงที่ว่าดู backlink ได้ไม่ครบไม่เต็มที่นะครับ เพราะเป็นตัวฟรี ในอันนึงก็คือที่ผมจะแนะนำคือตัวนี้นะฮะ ชื่อ SEO Review ทู นะครับ เข้ามาเนี่ยก็จะมีหลายตัวให้เลือกเลยนะครับ ก็อยากจะดูอะไร เช่นสมมุติดู rank เช็ค rank นะฮะ เช็ค backlink แล้วก็ผมชอบอันเนี้ย backlink กับ duplicate นะครับ ก็ลอง backlink ดูนะฮะ มา จริงๆจริงๆผมขออนุญาต back ดีกว่า เพราะว่าจะแนะนำสองตัวเนาะ อีกอันก็คือ duplicate content ก็คือเช็คว่าคอนเทนต์เราซ้ำไหมนะฮะ กับ backlink อ่ะ มา backlink นะครับ ในส่วนของ backlink เนี่ย สมมุติผมเป็นพวกซื้อขายบ้านหรือเกม เกมก็จะเป็นแนวอ่าไม่ขาวนะ เดี๋ยวขอคิดก่อน เอาเป็นอ่าเอาเป็นอะไรดีอะของเล่นเด็กดีอะสมมุติของเล่นเด็กนะฮะ ผมเอาเว็บที่เป็นอ่าอยากได้เว็บฝรั่งอะแต่อืม toys อ่า toy for children toy for kids ก็ได้โอเค เดี๋ยวลองหาดูนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเว็บฝรั่งหรือเปล่า น่าจะใช่ละเข้ามาภาษาฝรั่งนะ ผมพยายามจะคลิปของผมจะไม่เล่นเว็บไทยนะครับ เพราะว่าพยายามจะเอาตัวอย่างที่เป็นฝรั่งให้ดูนะฮะ เอาเอาหน้า landing page เนาะ โอ้ สวยด้วย โอเค สมมุติหน้านี้นะ ผมไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวหรอก เราจะมาลองกันก็คือเช็ค backlink นะครับ เนี่ย free backlink checker นะครับ เสร็จแล้วกดตรงนี้เข้าไปนะฮะ แล้วกด I'm not robot แค่นี้เองนะฮะ แล้วก็ perform check กดแค่นี้นะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ในขณะ อันนี้เขาจะให้บริจาคนะฮะ เราจะใช้ฟรีเนาะ เนี่ยก็จะมีบอก external ประมาณเท่านี้นะครับ เอ่อ เนี่ย backlink เห็นไหมครับ ก็จะบอกเลยว่าเขาไป backlink ที่ไหนยังไงบ้างเห็นไหม ให้เยอะไหมครับ เอ่อ เยอะกว่า SEO Spy Card อ่า เยอะกว่าตัว Spy Card เนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมก็แนะนำเป็นอีกตัวหนึ่งในการเช็ค backlink นะครับ ในขณะที่ Duplicate ผมยังไม่เคยลองนะ อืม เดี๋ยวเรามาลองกัน เนาะ อ่า สมมุตินะ นี่ผมว่าไม่ใส่โดเมนดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนเสริมเนาะ จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ perform check นะฮะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe ผมนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ เพราะว่าจะได้รับรู้ข้อมูล อ่า ดิจิตอล ดี ดี SEO ดี ดี SEO Trend บาบาบานะฮะ เนี่ยก็จะไม่ซ้ำกับคนอื่นนะครับ แต่ Duplicate ผมยังไม่ชัวร์นะ เพราะว่าเว็บนี้ผมก็เพิ่งจะเจอไม่นานมานี้เอง ก็ยังไม่เช็คละเอียดว่ามันเก่งภาษาไทยหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมตัว backlink ตัวนี้นะฮะ เข้าไปที่เว็บ SEO Review ทู นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ